สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ คือการ unboxing ชุดคอสเพลย์ทหารค่ะ เป็นทหารอเมริกันนะคะ หญิงนะคะ ยู เอส Army นะคะ ยู เอส เอ ไม่มี A เนาะ ยู เอส Army ค่ะ เครื่องอุปกรณ์ก็คือกล่องคอสเพลย์นะคะ ที่ซื้อมาจากดองกี้นะคะ ทุกสาขาในญี่ปุ่นนะคะ มีขายนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ซื้อมาจากดองกี้เหมือนกันค่ะ เป็น อ่า อะไรนะคะ วิกผมนะคะ สีน้ำตาลนะคะ บรอนทองนะคะ เพราะว่าพี่นิตาจะแต่งให้เหมือนที่สุด ไม่รู้จะเหมือนหรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่าในกล่องให้อะไรมาบ้างนะคะ อันนี้คือภาพนางแบบของเขาค่ะ นะคะ มี มีเสื้อ มีเนคไทสีแดงนะคะ มีหมวก แล้วก็มีปืนนะคะ ปืนแก๊ปนะคะ แล้วก็มีกระโปรง มีเข็มขัดให้ด้วยปะอืม โอเค มาแกะกล่องกันเลยดีกว่า ดูซิว่าพี่นิตา <laughs> พี่นิตาพยายามแต่งให้เหมือนที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใส่วิกสีวิกผมสีนี้ ซึ่งวิกอะเหมือนกันอยู่นะ มาดูกันนะว่าเหมือนจริงๆเปล่านะคะ โอเค เริ่มจากการตัดกล่องค่ะ ราคาเท่าไหร่ตัวนี้ซื้อมาที่ สี่พันเก้าร้อย เยน ที่เป็นเงินไทยก็ หนึ่งพันห้าร้อย มันมีเริ่มต้นที่ราคา สองพันเก้าร้อย เยนนะคะ ชุดคอสเพลย์ พี่นิตามีหลายชุดนะคะ เหลือชุดเมดอีกหนึ่งชุดที่ยังไม่ได้ใส่นะคะ แต่งเป็นตำรวจมาแล้ว ทีนี้ก็มาแต่งเป็นทหารบ้างนะคะ ตอนแต่งเป็นตำรวจอะไลฟ์สิจุกหลาย ตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าจะมาทำ YouTube อะไรจริงจังเบอร์นี้ <laughs> มีปืนกับแก๊ป มีหมวกค่ะ หมวกสวยเนาะทุกคน หมวกสวยอะ่ะ แล้วก็เข็มขัดค่ะ เสื้อ อุ้ย เนคไทหล่น เนคไท จะใส่เป็นไหมล่ะ เนคไทอ่ะ เออเขามาผูกมืออยู่แล้ว เนคไทนะคะ แล้วก็ กระโปรง อุ้ยแต่เบอร์ใหญ่มากเลยทุกคน นี่ใส่เบอร์ เอ็ม นะ การที่จะรู้ว่าเราใส่กางเกงตัวนั้นหรือกระโปรงตัวนั้นได้หรือไม่ได้ โดยไม่มีสายวัด ใช้วิธีนี้ค่ะ อุ้ยเกินมาประมาณนิ้วหนึ่งทุกคน โอเค เดี๋ยวไปแต่งก่อนนะคะ ค่ะมัดผมจริงมาแล้วนะคะ เราจะมาเริ่ม ทำ ใส่ค่ะ ใส่วิกผมนะคะ วิกผมตัวนี้นะคะ ราคา สองพันสองร้อย เยนค่ะ ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทของไทยนะคะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะ เก็บผมก่อนนะคะ เก็บผมให้เรียบร้อยค่ะ เก็บผมได้แบบสนิทมากดีมากทุกคนชอบมากเลยนะคะ อ่า เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ คล้องหูนิดนึง โอเคค่ะ ต่อไปใส่วิกผมกันนะคะ สีเนี้ยชอบมาก แล้วก็พอดีอ่ะ มันตรงกับชุดทหาร คือซื้อชุดทหารมาก่อนนะ ซื้อมาหลายเดือนแล้วน่าจะสามเดือนได้แล้วอะ แล้วก็ไม่ได้ใส่สักทีอะ ก็ติดนั่นติดนี่ยังไม่ใส่สักทีอะไรอย่างเงี้ย ก็มาวันนี้ได้ใส่แล้วนะคะ การ คือ การทำให้ผมมันเรียบ พี่นิตาใช้มือสาวผมค่ะ ไม่ได้ใช้หวีนะคะ ไม่กล้า ไม่กล้าหวี <laughs> ใช้มือสาวตลอด กลัว กลัวผมมันหาย ค่ะ ใส่วิกผมกัน อุ๊ย ทำไมมันท้องทองทุกคน ทองมากค่ะ ทองมากทุกคน อุ๊ย มันไม่เรียบแต่มันย้อยนะเนี่ย มันย้อย มันย้อยนะคะ โอเคค่ะ ผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่ชุดกันเลยนะคะ